ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาเสียงเพลงเสียงล่ำ ไปเติมพลังให้พี่น้องคุณผู้ชมผู้อยู่ทั้งบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ สู่เด้อพี่น้องเด้อสู่เด้อสู่เด้อ
ขอเสียงแม่ห้างดังๆแน่จ้า
แนนมัญญพรครับ
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจแน่ไม่ไหวก็ว่าก็วนวนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยนอนปอดในซอยคอยกังกอก็เลยอกหักสิเนาะบอกลาไว้ใจเอ้ยในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองที่มาจะแจ้จะแจยันแต่บ่จริงบ่เจงยันแต่บ่น้องบ่เฮงยันถูกข่มเหงความเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่เน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยให้ได้วายโอ้นาที่อายมาจะตาละแม่นจังมันนากี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วแม่นอายบ่ซิวกะตาน้อที่อายมา
จับคู่จับคู่
จ้าจอเลยทำเอาจริงจังย่านอายตรงแม่ห้างให้ตกข้างไว้งาคามว่าสันเลยประวัตินางเคยเคยพอเคยผ่านขั้นจริงใจต้องการกินไก่อีหลีหลอบอกสิน้อยยกขนาดยันทำตรงนั้นเปิดเผยกันเลยเนื้อชนิดแก่เสือว่ากันขันผ่านประสบการณ์น้องดีสิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกว่าอยากลองอยากอย่ารอก็ขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวถ้าวันนี้ว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมาทูนทิ้งกัน
จับคู่แล้ว จับคู่นี่ ถอดถอด
โอ้น้องอันไม่ฮักวันนั้นละพันโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาและปีความเปรียวระเดียวมีบ้างนางเดินทาง
เอาลีติละ
มาพอแฟนหมอลำกระรูปหล่อคันได้ออกจากตั้งเป็นดับเบิลห้างกับบอกแค่และสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเออเถิดนา
คันบอกว่าเป็นลูกน้องเนี่ยเอาอีหลีได้เนี่ย
อายต้องสมบทบาทการแสดงเนี่ยอาย อยากลองอยากรู้อย่ารอก็ขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี้นะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวถ้าปกติว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พ่อขุดมาเล่นบักทูนทิ้งกันโอ้นาอันไม่ห้างวันนั้นละพันโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรียวระดียังมีบ้างนะเดินทางมาพ่อแฟนหมอลำกระรูปหลอฮันเตออจากตั้งเป็นดับเบิลห้างกับบอกแค่เล่นสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเออเถิดนา
ห่างกับบ่แม่นหยังดอกละห่างมันบ่ห่างคือตะข้อดอก
ฮะ แห้งห่างแห้งคักตัวหาย
ห่างห่างห่างเห่าแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
ลาลาเลตุ้มเปลาลาเลตุ้มเป
เอว
ใจเอาใจใจใจ เอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งวาวและจำได้ไหมเรากระทุ่มหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนละแข้งละเตาเป็นไก่ใจมันเป็นเรื่องจำเจพอวาวหมดลมละที่อวยหัวลงละต้องวิ่งลงทงเอาจนเอวนี่กระเสพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชัก
ขอตัวใจแท่นเสียงปรบมือแน่พี่น้องคุณผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านครับ โอปุนเหนียวแน่น บ้านแสงทองฟินแลนด์มณีบอยศิริชัยได้รับโอกาสอันดีจากน้องไส้
ค่ะ
นะครับผ้าศิลปินบางส่วนเท่านั้นนะครับของเอาเป็นวงลำเลืองตะกอนน้ำนองคอนแกน
ครับ ครับ
อาจัดกลุ่มปิดคือกันสำหรับช่วงนี้ใน ขณะที่บ่ได้ออกงานเนาะ
มีมือใดมือต่อไปบอกเพื่อนแน่เพราะ เอฟ ซี เพิ่นตามไปอุดหนุนได้บ้านนี่
เฮ็ดมาเป็น อี พี ที่แปด
แปดแล้ว
เฮ็ดที่หลังเจ้าเพราะว่าอัตวะคันนับอีหลีก็สิประมาณเทียที่สิบสองนี่แหละพี่น้องนะครับแต่ว่ามานับหนึ่งไม่เริ่มหยุดเฮาหยุดรอบนี้มันยาวคักเนาะ
ครับ อ่า ครับ
นะครับที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดดอกกันบ่เฮ็ดก็คือฮอดพี่น้องก็เลยตั้งชื่อ อี พี ว่าคือฮอดคนคอยฟังลำ อี พี ที่แปดในวันที่สิบเอ็ดและก็สิบสองพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้องได้เบิ่งสองมือเต็มอิ่ม
ป๊า
ครับเฉลี่ยก็ถึงมือละเจ็ดสิบกว่าบาทแต่ว่าขายบัตรราคาเดียว
ด คุ้มนะ คุ้มสองมือเลยจัดเต็มเลย
นะครับเพราะว่าคนหลายมันเลยได้เฮ็ดสองมือพี่น้องครับได้เฮ็ดสองมือมือแรกก็สิมีศิลปินจากระเบียบวัฒนศิลป์น้องบูธ
ครับ ครับ
นาลานะครับเพิ่นไปซอยนะครับมือแรกวันที่สิบเอ็ดอ่าวันที่สิบสองพี่น้องสิฟังลำเรื่องต่อก่อนเพราะเขาเป็นหมอลำเด้ใส่ชุดเหลี่ยมหยาบๆมามือนี้นี่ก็เป็น
อืม
เอิ่นว่าเป็นชุดประจำตำแหน่งเป็นยูนิฟอร์มของหมอลำเลือง
แมนบอ เป็นแบบว่าออกมาเนี่ยหูเลย
ครับ
เจอกันตอน
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงตอนล่ำเลืองพี่น้อง
มือนี้สิล่ำเลืองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิใส่ชุดเพชรแมนบอ
อุ้ยบอบอกบอบอกครับพี่น้องเซอร์ไพรส์นะครับผมว่าเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนครับ
แมนครับพี่น้องสิเล่นเรื่องใดไปเป็นตัวโกงไปเป็นตัวเอกไปเป็นนั่งลายพี่น้องถ้าติดตาม
ครับ ช่วงนี้ไกลพี่บอยไปพักผ่อนเปลี่ยนสุดเปลี่ยนส่งในพระเอกนางเอกเปลี่ยนสุดก่อน
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนนอดส่งในบนเดียวครับ
ฮะ
ขณะนี้ขณะนี้ให้ลูกน้องเปลี่ยนนอดส่งใน
ฮะ วงนี่เขาเปลี่ยนทุกเพลงเด้ส่งในน่ะมันเหม็น
ปาดส่งในกับเปลี่ยนฮะ
มันมันต้องเปลี่ยนครับมันจะเต้นบ่สะดวก
ปาด